โอ้โห แบงค์60 บาทนำโชครับซื้อแบงค์60 บาทสี่เหลี่ยมแบบนี้ จ่ายสดทันที 23,000 บาท ใครมีแบงค์แบบนี้เอามาขายผมได้นะครับ นี่แบงค์แบบนี้แบงค์แบบนี้
สวัสดีครับ ผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับ รับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับ รับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ ของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับ ใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับ หรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครก็มาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตร60 บาทครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตร60 บาทแบบนี้ครับพี่ๆจ๋าเป็นธนบัตรที่ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆว่าธนบัตรแบบนี้มีอยู่เกือบทุกบ้านครับธนบัตรแบบนี้มีอยู่เกือบทุกบ้าน แต่ทุกท่านจะไม่เคยสังเกตครับ แต่ทุกท่านจะไม่เคยสังเกตว่าเฮ้ยไอ้ธนบัตรแบบนี้มันสามารถขายได้พี่จ๋านี่คือธนบัตร 60 บาทรัชกาลที่ 9 ปีพศ 2530 เป็นธนบัตรที่ผลิตออกมาค่อนข้างเยอะครับ ฟังให้ดีครับ เป็นธนบัตรที่ผลิตออกมาค่อนข้างเยอะ แต่จะมีธนบัตรบางใบครับ อย่างเช่นพี่ท่านนี้นะฮะพบเจอธนบัตร 60 บาท แล้วเป็นธนบัตรนำโชคนะครับ พาพี่เขามารับเงินถึง 23,000 บาท ฟังไม่ผิดแน่นอนครับนี่คือธนบัตร 60 บาทนำโชคพาพี่เขามารับเงินถึง 23,000 บาท พี่จ๋าใครมีธนบัตร 60 บาท รุ่นนี้อยู่ที่บ้านรบกวนกด 1 กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ พี่จ๋าใครมีแบงค์60 บาทสี่เหลี่ยมแบบนี้ อยู่ที่บ้านกด 1 กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะมาครับมาครับมาใครก็มาแล้วนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับใครก็มาแล้วนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับวันนี้เป็นธนบัตร 60 บาทแบบนี้จ้ะวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตร 60 บาทแบบนี้จ้ะสวัสดีพี่ธินกรครับสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีพี่มิตรครับ FC จากไต้หวันนะฮะสวัสดีพี่ไพยนต์ FC จากสระบุรีครับสวัสดีพี่โซครับสวัสดีพี่ธนวัฒน์ครับสวัสดีพี่สมหวัง สวัสดีพี่แล้วแต่สีเฮสวัสดีพี่ลิขิตครับสวัสดีพี่แม่ดาวสวัสดีพี่ขวัญจิตครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยสวัสดีพี่ๆ FC แฟนตัวยงทุกท่านเลยครับพี่จ๋าใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขายสามารถ add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปมาประเมินราคาหากของของท่านที่ท่านส่งมาทางไลน์นะครับผมเปิดอ่านแล้วผมไม่ได้ตอบกลับเนี่ยแสดงว่าของของท่านยังไม่มีราคานะครับเพราะตอนนี้นะฮะไลน์ที่ส่งเข้ามาหาผมเนี่ยมันเยอะมากๆมันไล่ตอบไม่ทันจริงครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับใครที่เคยมีแบงค์60แบบนี้รบกวนกด1กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับรบกวนพี่ๆทั้งเกือบ600ท่านครับกด1กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยมาเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับนี่ครับพี่จ๋าบ้านใดครับมีกระปุกแบบนี้นี่ให้พี่ๆดู มีกระปุกแบบนี้ครับผมบอกเลยนะนี่คือกระปุกเบญจรงค์ครับนี่คือกระปุกเบญจรงค์แบบนี้บอกเพื่อนๆพี่ๆเลยผมยินดีรับซื้อผมยินดีรับซื้อครับกระปุกแบบนี้บอกเลยนะว่าราคาไม่ธรรมดาบางใบบางชิ้นชิ้นหนึ่งเป็นหมื่นชิ้นหนึ่งหลายๆหมื่นครับนี่คือเครื่องกระเบื้องเบญจรงค์ครับซึ่งออกใช้ในยุครัตนโกสินทร์เดี๋ยวผมหยิบให้เพื่อนๆดูนะออกใช้ในยุครัตนโกสินทร์แบบนี้ผมก็รับนะครับแบบนี้ผมก็รับนะพวกเครื่องกระเบื้องพวกนี้นะบอกเพื่อนๆนะครับร่องรอยการแตกพวกนี้มีผลต่อราคามีผลต่อราคาถ้าสมบูรณ์เนี่ยบอกเลยนะว่าใบเนี่ยคู่นี้ใบหนึ่งประมาณ 20,000 บาทแต่ถ้าล้าวแบบนี้นะครับราคาจะลดเหลือประมาณ 5,000 3,000 เองนะขอเครื่องกระเบื้องพวกนี้นะครับพยายามอย่าไปทำแตกร้าวนะบอกเพื่อนๆพี่ๆนะครับพยายามอย่าไปทำแตกร้าวอยู่สภาพไหนให้อยู่สภาพนั้นกาน้ำชาครับ กาน้ำชาปั้นน้ำชาแบบนี้นี่ใครมีเอามาขายผมได้กาน้ำชาแบบนี้นะครับบางบ้านบางใบใบหนึ่งหลายๆหมื่นนะบางใบใบหนึ่งหลายๆหมื่นถึงใบแล้วเป็นแสนนะครับสำหรับปั้นน้ำชานะใครมีนะครับกาน้ำชาแบบนี้นี่พี่จ๋าเอามาขายได้เอามาขายได้เอามาแลกเงินสดได้ครับปั้นน้ำชากาน้ำชามีหลากหลายไซส์อ่ะเดี๋ยวให้ทุกท่านดูนะฮะปั้นน้ำชากาน้ำชามีหลากหลายไซส์ครับนี่ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ผมยินดีรับซื้อหมดเลยสวัสดีพี่อ้อยคลองหลวงครับขอบพระคุณครับเฮงๆรวยๆครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะกาน้ำชาแบบนี้มีราคาเครื่องกระเบื้องเครื่องเงินนะฮะบอกทุกท่านเลยนะครับใครมีของพวกนี้อยู่ที่บ้านสามารถเปลี่ยนเป็นเงินแสนเงินล้านได้สามารถเปลี่ยนเป็นเงินแสนเงินล้านได้ครับสำหรับกาน้ำชานะเดี๋ยวขอเก็บก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทั้ง500กว่าท่านครับใครเข้ามาแล้วพี่จ๋ากดไลค์กดแชร์ให้น้องหน่อยกดไลค์กดแชร์ทักทายหน่อยครับมาครับเดี๋ยววันนี้มีอะไรให้เพื่อนๆดูอีก สักครู่นะฮะสักครู่นะครับมาครับนี่คือเครื่องเงินครับนี่คือเครื่องเงินอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆว่าบ้านใดมีเครื่องเงินเก่าๆแบบนี้เป็นเครื่องเงินถมด้วยทองแบบนี้ผมยินดีรับซื้อครับนี่คือเครื่องเงินครับเครื่องเงินถมด้วยทองสีเหลืองๆแบบนี้ถมจากทองครับแต่บอกเพื่อนๆพี่ๆเลยผมรับซื้อเนี่ยให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนใครมีของพวกนี้บอกเลยนะครับใครมีของพวกนี้มีสิทธิ์จะรับเงินล้านมีสิทธิ์จะรับเงินล้านครับไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ถมรุ่นเก่าถมรุ่นใหม่เรารับหมดเลยไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ครับอันนี้เป็นไซส์เล็กนะอันนี้เป็นจานรองแก้วนะครับแบบนี้ผมก็รับนะเพื่อนๆพี่ๆดูนะครับแบบนี้ผมก็รับนี่ถังแบบนี้นี่ถังน้ำแข็งแบบนี้นี่ถมทองแบบนี้งานใหม่ๆแบบนี้ผมก็รับนี่ใครมีนะฮะของแบบนี้เอามาขายผมได้นะใครมีของแบบนี้เอามาขายผมได้บางชิ้นชิ้นหนึ่ง50,000บางชิ้นชิ้นละแสนนะครับนี่เพื่อนๆพี่ๆดูนะผุผุพังพังแบบนี้ผมก็รับผุผุพังพังแบบนี้มีแต่ตัวก็รับมีแต่ฝาก็รับใครมีพวกเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องพวกนี้นะครับเครื่องเงินพวกนี้นะบอกเพื่อนๆพี่ๆเลยนะมีโชคทุกท่านอาจจะมีโชคนะนี่อันนี้เป็นที่เขี่ยบุหรี่ครับอันนี้เป็นที่เขี่ยบุหรี่แบบนี้ชิ้นหนึ่งเป็นหมื่นแบบนี้ชิ้นละเป็นหมื่นครับใครมีของพวกนี้มีแล้วอยากจะขายสามารถ add ไลน์ครับเพื่อนๆ add ไลน์ ID ตามหน้าจอเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะเครื่องเงินไอ้เครื่องถมเนี่ยผมมีเยอะเลยใครอยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านครับ ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านเพื่อนๆดูเพื่อนๆพี่ๆดูนี่คืองานถมครับนี่คืองานถมที่ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆว่าผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนฮะนี่คือชุดเชียนหมากครับนี่คือชุดเชียนหมากที่อยู่ใช้ในสมัยรัตนโกสินทร์นะนี่เพื่อนๆพี่ๆดูนะเห็นสีเหลืองๆแบบนี้ราคาแพงนะครับใครมีของเก่าของพวกนี้นะนี่เครื่องกระเบื้องกาน้ำชาพวกนี้เครื่องกระเบื้องกาน้ำชาพวกนี้ใครมีนะครับเอามาขายเอามาแลกเงินสดได้จริงๆใครมีเอามาขายเอามาแลกเงินสดได้จริงๆมารับเงินสดกลับบ้านไปได้เลยนะครับบางชิ้นชิ้นละเป็นหมื่นบางชิ้นชิ้นหนึ่งเป็นแสนบางชิ้นชิ้นละเป็นล้านครับพี่จ๋า capture ไว้ดูครับ capture ครับใคร capture แล้วกด9กดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับมาครับมาครับของพวกนี้ขายได้จริงฮะของพวกนี้ขายได้จริงนี่คือชุดเชียนหมากถมทองครับนี่พวกเครื่องกระเบื้องทั้งหลากหลายแหล่เพื่อนๆพี่ๆดูนะใครมีของพวกนี้อยู่ที่บ้านเป็นชิ้นเป็นชุดผมรับหมดเลยเป็นชิ้นหรือว่าเป็นชุดผมรับหมดเลยนะฮะเพื่อนๆพี่ๆดูให้ดูกันแบบจุใจเลยวันนี้นะครับใครมีแบบนี้เอามาขายผมได้ใครมีแบบนี้เอามาขายผมได้เอามาแลกเงินสดได้เลยเอามาแลกเงินสดได้เลยครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านตามแผนที่ตามหน้าจอจ้ะใครสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับมาครับมาครับใครก็มาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะสวัสดีจ้าสวัสดีทุกท่านครับขอบพระคุณพี่มิตรครับ ขอบพระคุณพี่มิตรครับ FC จากไต้หวันนะกดไลค์รัวๆเลยกราบงามๆครับพี่ชายกราบงามๆครับพี่ชายมาเรามาเข้าสู่บทเรียนของเราต่อดีกว่าเรามาเข้าสู่บทเรียนของเราต่อดีกว่าสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ มาจ้ะมาจ้ะวันนี้มีอะไรมาให้ดูบ้างวันนี้มีอะไรมาให้ดูบ้างครับนี่คือเหรียญ5บาทครับนี่คือเหรียญ5บาทรัชกาลที่9ที่ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆว่าใครมีแบบนี้เอามาขายผมได้อันละ 4,000 ถึง 10,000 บาทอันละ 4,000 ถึง 10,000 บาทเมื่อวานได้มีพี่ท่านหนึ่งครับได้นำเหรียญ5บาทผมซื้อพี่เขาในราคา1เหรียญ 10,000 บาทครับผมซื้อพี่เขามาในราคา1เหรียญ 10,000 บาทนี่คือเหรียญ5บาทรัชกาล9ปีพ.ศ. 2540 ครับเป็นเหรียญที่ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆว่าเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาโคตรของโคตรเยอะเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาโคตรของโคตรเยอะแต่ใครมีเหรียญ5บาทแล้วเป็นปีนี้ครับ ผมยินดีรับซื้อผมยินดีรับซื้อ1เหรียญฟังให้ดีนะ40ดูที่ปีนะครับใครมีเหรียญ5บาทแล้วเป็นปีนี้ปี40ผมรับซื้อนะครับ1เหรียญ 10,000 บาทฟังไม่ผิดแน่นอนครับ1เหรียญ 10,000 บาทแต่ถ้าเป็นสภาพเก่าผ่านการใช้งานราคาจะอยู่เหรียญหนึ่งประมาณ 4,000 บาทครับฟังให้ดีนะมีราคาแค่2ปีเท่านั้นไม่เอาดราม่านะเดี๋ยวใครดราม่ามาผมด่ากลับเลยนะเอาตรงๆนะใครดราม่ามาผมด่ากลับเลยนะครับตอนนี้นะดูนะครับ ใครมีเหรียญ5บาทดูให้เป็นปี40ขอบพระคุณพี่อ้อยคลองหลวงครับดูให้เป็นปี2ปีนี้เท่านั้นคือปี2540และปี2546ทุกท่านดูนะครับดูให้เป็น2ปีนี้พอใครที่มี2ปีนี้ผมรับซื้อครับมาครับ capture ครับ Capture ครับท่านใดที่รู้แล้วครับว่าเหรียญ5บาทมีราคาต้องเป็นปี 40 และปี 46 รบกวนพิมพ์ 40 และ 46 และกดไลค์รัวๆให้ผมเลยครับมาครับเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับมา ที่ต้องหยิบมาแบบนี้นี่เหรียญนี้เพิ่งซื้อมาใหม่ๆเมื่อวาน ซื้อมาสดๆใหม่ๆเมื่อวานครับเหรียญนี้ซื้อมาเก่าแล้วนี่เพื่อนๆพี่ๆดูนะผมเนี่ยมีเยอะเลยเหรียญ5ปี 40 ต้องบอกเลยนะครับผมเนี่ยมีเยอะมีประมาณ50เหรียญถึง60เหรียญนะแต่ก็ยังรับซื้อนะครับนี่สภาพผ่านการใช้งานแบบนี้ราคาจะหย่อนลงมาอันนี้สภาพใหม่10,000แบบนี้ก็จะเหลือ 5-6 พันอะไรประมาณนี้ขอบพระคุณพี่เลิศรักครับขอบพระคุณพี่เลิศรักมากๆครับขอบพระคุณพี่มิตรครับไปครับไปครับมาครับเดี๋ยวขอวางดีๆก่อนเดี๋ยวเหรียญพังนะฮะมาจ้ะมาจ้ะมีอะไรมาให้เพื่อนๆพี่ๆดูอีกใจเย็นๆนิดนึงนะครับมานี่คือเหรียญ1บาทครับนี่คือเหรียญ1บาทรัชกาลที่9ครับนี่เหรียญบาทแบบนี้ผมรับซื้ออันละหมื่นเหรียญ1บาทแบบนี้ ผมรับซื้ออันละ10,000 บาทครับเพื่อนๆพี่ๆขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับขอบพระคุณพี่สมหวังขอบพระคุณพี่วรรณาครับขอบพระคุณพี่ชลดอนครับมาครับมาครับนี่คือเหรียญ1บาทรัชกาลที่9เพื่อนๆพี่ๆดูนะเป็นเหรียญที่เราใช้จ่ายในชีวิตประจำวันครับมีทั้งแบบรอ10รอ9พวกนี้มีหมดเลยมีทั้งแบบรอ10รอ9พวกนี้มีหมดเลยครับฟันกรามช้างไม่มีผมไม่ได้เล่นนะพี่เล่นไม่เป็นนะเล่นไม่เป็นครับพวกซากสัตว์นะดูนะครับเหรียญ1บาทรัชกาลที่9แบบนี้มีราคาอันละหมื่นดูให้ดีครับก่อนที่เราจะหยิบใช้เพื่อนๆพี่ๆฟังผมไม่ดีนะเหรียญพวกนี้เป็นเหรียญหมุนเวียนครับเหรียญพวกนี้เป็นเหรียญหมุนเวียนก่อนพี่ๆจะหยิบใช้พี่ๆดูสักนิดนึงครับพี่ๆลองสังเกตดูสักนิดนึงครับนี่เห็นไหมนี่อันนี้เป็นแบบหัวสองด้านแล้วก็อันนี้เป็นแบบนี้ครับ แล้วก็อันนี้เป็นแบบนี้นี่เป็นแบบก้อยทั้งสองด้านทุกท่านเห็นไหมครับนี่คือเหรียญ1บาทรัชกาลที่9ครับแบบพิเศษคู่นี้ใครมีแบบนี้ผมรับซื้อครับ2เหรียญ20,000 บาท2เหรียญ20,000 บาทแต่ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นคือ ดูนะครับดูนะไม่มีดราม่านะครับของที่ผมเอามาให้ดูมันเป็นของที่หายากจริงๆนะฮะนี่เพื่อนๆพี่ๆดูนะตรงขอบไม่มีรอยนะครับตรงขอบไม่มีรอยต่อไม่มีรอยเจียนะดูนะครับนี่ตรงขอบตรงนี้นะฮะดูเข้าไปที่ตรงนี้นะครับไม่อยากออกจากเมาส์เดี๋ยวเหรียญไม่สวยนะฮะเดี๋ยวเหรียญสภาพเพี้ยนนะครับดูนะครับ1บาทแบบนี้อันละหมื่นคู่นี้เนี่ยบอกทุกท่านเลยนะครับใครมีคู่นี้แบบนี้บางคนเจอทีละ5คู่10คู่นะคู่ละ 20,000 บาทครับอ่ะพี่ๆจ๋าพี่ๆท่านใดครับที่รู้แล้วครับว่าเหรียญ1บาทแบบนี้มีราคาต้องเป็นแบบหัวหัวก้อยๆรบกวนพิมพ์หัวหัวก้อยๆแล้วกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยครับ พี่ๆจ๋าใครมีเวลารบกวนสละเวลาพิมพ์หัวหัวก้อยๆแล้วกดไลค์รัวๆให้น้องหน่อยครับ มาครับมาครับเหรียญแบบนี้มีอยู่จริงนะเหรียญแบบนี้มีอยู่จริงและสามารถขายได้จริงนี่พี่ๆดูอ่ะเดี๋ยวหยิบให้ดูเดี๋ยวจะหาว่าโอ๊ยแม่งก็มีอยู่คู่เดียวอ่ะดูนี่เห็นไหมบอกแล้วว่าซื้อจริงอ่ะเดี๋ยวหยิบให้ดูใจเย็นๆใจเย็นนี่อ่ะพี่ๆดูผมมีเป็น10คู่นะครับผมมีเป็น10คู่นะผมก็เลยต้องเอามาชี้แจงแถลงไขให้เพื่อนๆพี่ๆฟังว่าเฮ้ยไอเหรียญแบบนี้มันมีอยู่จริงและมันสามารถขายได้จริงนะฮะมันสามารถขายได้จริงเพื่อนๆพี่ๆดูนะครับนี่คือเหรียญ1บาทอันละหมื่นดูนะฮะนี่ ก้อย2ด้านเพื่อนๆพี่ๆดูนะนี่อันนี้หัว2ด้านนี่ไม่โกหกไม่จกตาซึ่งกันและกันครับดูแล้วนี่พี่นิดวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันอ่ะเพื่อนๆพี่ๆดูนะนี่เหรียญบาทนี่ดูครับนี่เห็นไหมใครมีเหรียญ1บาทแบบนี้ดูและสังเกตก่อนที่ทุกท่านจะหยิบใช้ครับพลิกดูสักนิดหนึ่งเก่าๆยังขายได้อันหนึ่งประมาณ 5,000 นะ 4,000 3,000 5,000 นะครับแต่ถ้าเป็นสภาพใหม่ๆเอามาขายผมได้อันละหมื่นอันละ 10,000 บาทครับมีแน่นอนผมกล้ายืนยันครับใครมีแบบนี้เอามาขายผมได้ add ไลน์ ID ตามหน้าจอครับไม่ว่าจะเป็นพวกของเก่านะครับแบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชามีแล้วอยากจะขาย add ไลน์มาได้ add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปมาประเมินราคาได้ครับขอบพระคุณทุกท่านครับขอบพระคุณทุกท่านครับมาเรามาดูนี่กันดีกว่านี่คือเหรียญ5บาทที่โคตรหายากครับ นี่คือเหรียญ5บาทรัชกาลที่9แบบ9เหลี่ยมเพื่อนๆพี่ๆดูนะแบบ9เหลี่ยมครับผมเชื่อเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านมีเหรียญ5บาท9เหลี่ยมแบบนี้อยู่ที่บ้านมีเหรียญ5บาท9เหลี่ยมแบบนี้อยู่ที่บ้านครับแต่หลายๆท่านไม่เคยสังเกตครับเหรียญ5บาทแบบนี้ผมรับซื้ออันละ 200,000 บาท5บาทแบบนี้ครับใครมีแบบนี้เอามาขายผมรับซื้ออันละ 200,000 บาทฟังไม่ผิดแน่นอนครับฟังไม่ผิดแน่นอนครับ1เหรียญขายได้ 200,000 บาทนี่ใครมีแบบนี้เอามาขายผมได้นี่คือเหรียญ5บาท9เหลี่ยมครับแต่เหรียญ5บาทแบบนี้เป็นแบบพิเศษคือทุกท่านดูนะครับด้านหลังจะไม่เป็นรูปครุฑเพื่อนๆพี่ๆดูนะด้านหลังจะไม่เป็นรูปครุฑจับรูปเป็นตราอุณาโลมแบบนี้ครับเหรียญ5บาทแบบนี้เป็นเหรียญลองพิมพ์อยู่ในยุคเหรียญ5บาท9เหลี่ยมครุฑได้หลุดเล็ดลอดออกมาสู่มือประชาชนครับได้หลุดเล็ดลอดออกมาสู่มือประชาชน5บาทแบบนี้ผมรับซื้อครับอันละ 200,000 อันละ 200,000 บาททุกท่านนับนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9เหลี่ยมครับใครมีเหรียญ5บาท9เหลี่ยมแบบนี้ ดูให้ดีนับนะครับดูนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9เหลี่ยมนะครับนับนะใครมีแบบนี้ผมรับซื้อ อันละฟังให้ดีนะครับอันละ 200,000 บาทครับ capture ครับ capture ครับใคร capture แล้วพิมพ์เลข9แล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับนี่คือด้านหน้าครับ5บาทแลก 200,000 ผมถามพี่ๆหน่อย5บาทแลก 200,000 ขอบพระคุณพี่ครูใหญ่สอนขับรถยนต์ครับคุณแบงค์พูดจริงทำจริงไม่ได้โม้ครับขอบพระคุณครับใครมีเอามาขายผมได้ใครมีแบบนี้เอามาขายผมได้ผมยินดีรับซื้อครับนี่คือด้านหน้าครับ นี่คือด้านหน้าของเหรียญ5บาทอันละ200,000 capture ครับ capture ครับด้านหน้าครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับแล้วก็นี่คือด้านหลังครับเหรียญ5บาทรัชกาลที่9อันละ200,000เหมือนกันนี่เพื่อนๆพี่ๆดูนี่ใครมีแบบนี้เอามาขายผมได้ใครมีแบบนี้เอามาขายผมได้จัดไปสวยๆจัดไป 200,000 บาทครับสวยๆจัดไปเลยในราคา 200,000 บาทเอามาขายผมได้เอามาขายผมได้ครับ1เหรียญนะฟังให้ดีนะครับ1เหรียญแบบนี้ผมรับซื้อ 200,000 บาทครับ capture ครับนี่คือด้านหลังครับ มาครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับไปครับไปครับเรามาเข้าสู่ห้องเรียนกันดีกว่าพี่ๆจ๋าอย่าลืมนะครับบ้านใดครับเดี๋ยวขอเก็บก่อนนะฮะเดี๋ยวขอเก็บเหรียญนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะมีรอยนะฮะไม่อยากให้ตลับมีรอยนะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนี่ เดี๋ยวอันนี้ค่อยดูพรุ่งนี้ก็ได้นะอันนี้ค่อยดูพรุ่งนี้ก็ได้อันนี้เป็นเหรียญเงินช้างสามเศียรในตำนานครับอันนี้เดี๋ยวค่อยดูพรุ่งนี้พี่ๆจ๋าพี่ๆท่านใดครับอยากจะเดินทางมาหาผมที่ร้านครับนำพระเครื่องครับนำพระเครื่องพระบูชาครับเอามาแบ่งให้ผมเช่าบูชาได้ใครมีของพวกนี้นี่เพื่อนๆพี่ๆดูนะพระเครื่องพระเลี่ยมทองนะครับพระไม่ได้เลี่ยมนะสวัสดีพี่ราชพลครับ คืนนี้เจอกันครับพี่คืนนี้เจอกันครับนี่คือพระพวกพระเลี่ยมทองครับพระที่ไม่ได้เลี่ยมเพื่อนๆพี่ๆดูนะนี่อันนี้เป็นพระ100ปีวัดระฆังครับอันนี้เป็นพระ100ปีวัดระฆังอันนี้มาพร้อมเลี่ยมทองเลยใครมีพระเลี่ยมทองนะครับบอกเพื่อนๆพี่ๆนะผมรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนผมรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนครับใครมีแบบนี้เอามาขายผมได้นี่รับเช่าตั้งแต่หลักร้อยยันหลักล้านนะครับนี่อันนี้เป็นพระหลักร้อยนะฮะเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านมีพระหลักร้อยไม่รู้จะไปปล่อยที่ไหนนะครับนึกถึงผมนะครับแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณสามารถนำพระเครื่องของท่านครับเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านครับนี่นำพระเครื่องของท่านมารับเงินสดเลยนี่คือเหรียญทองนี่คือเหรียญสมเด็จโตครับนี่คือเหรียญสมเด็จโตปีพ.ศ. 2517 แบบนี้ผมก็รับเช่าใครมีแบบนี้เอามาให้ผมเช่าได้เลยยินดีรับเช่าอันนี้เป็นหลวงปู่ทิมครับอันนี้เป็นหลวงปู่ทิมวัดแม่น้ำคูครับสวัสดีพี่หนุ่มรัฐศาสตร์ครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับหลวงปู่ทิมวัดแม่น้ำคูเก่าแบบนี้ผมรับเช่าใครมีแบบนี้นะสวยๆเหรียญหนึ่งเป็นหมื่นครับสวยๆเหรียญหนึ่งเป็นหมื่นนะฮะสำหรับหลวงปู่ทิมนะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับเสื้อเกาะเมืองเพชรครับเสื้อเกาะเมืองเพชรหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับนี่ใครมีแบบนี้เอามาแบ่งผมได้ผมยินดีรับเช่านะรุ่นแรกสวยๆเหรียญเกือบล้านนะครับ รุ่นแรกสวยๆเหรียญรับเป็นล้านนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงนะใครมีของพวกนี้นะครับนี่พระเก่าพระใหม่พระย่อยพระหลักร้อยพระหลักพันพระหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเรารับหมดเลยเรารับหมดเลยครับสามารถนำพระเครื่องของท่านเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาที่ย่านตามแผนที่ตามหน้าจอเพื่อนๆ capture ไว้เลยครับ capture แผนที่ไว้เลยจ้ามาครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วคนละไลค์คนละแชร์ครับมาสวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาทักทายนะครับ พี่หนุ่มรัศาสตร์บอกว่า127เดี๋ยวรอรอบหน้าครับเดี๋ยวรอเอาไว้ไลฟ์พรุ่งนี้ก่อนพี่ ตั้งใจจะเอาไว้ไลฟ์พรุ่งนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยเอาออกไปขายนะ <laughs> มาครับมาครับสวัสดีทุกท่านครับเรามาดูนี่กันดีกว่าเราโรงเรียนเข้าแล้วจ้านี่คือธนบัตร60 บาทครับ นี่คือธนบัตร60 บาทรัชกาลที่9เป็นธนบัตรที่ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆว่าใครมีแบบนี้ผมรับซื้อครับใครมีแบบที่ผมกำลังจะเอามาให้ดูณบัดนี้ผมยินดีรับซื้อครับสวัสดีพี่จารุพัฒน์ครับสวัสดีทุกท่านนะมาจ้ามาจ้านี่ครับนี่คือธนบัตร60 บาทรัชกาลที่9ปีพ.ศ. 2530ครับเป็นธนบัตรที่ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆว่าแม่งผลิตโคตรเยอะเลยธนบัตรรุ่นนี้ผลิตเยอะจริงๆครับแต่ธนบัตรบางใบมันจะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆพี่ๆดูนะธนบัตรบางใบมันจะเป็นแบบนี้ครับนี่คือธนบัตร60 บาทที่มีพี่ท่านหนึ่งเขาได้ค้นเจอแล้วได้นำมาขายครับได้นำมาขายถึงที่ร้านครับแล้วรับเงินฟังก็ดีครับแล้วรับเงิน 23,000 บาทครับนี่คือธนบัตร60 บาทรัชกาลที่9ครับมันแปลกยังไงมันแปลกยังไงเพื่อนๆพี่ๆดูหน่อยนี่พี่เขามีที3ใบเลยพี่เขามีที3ใบเลยมันแปลกยังไงครับ FC ช่วยบอกผมหน่อย FC ช่วยบอกผมหน่อยครับมาสวัสดีพี่ๆทั้ง600กว่าท่านครับพี่จ๋าใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยสวัสดีนะครับขอบพระคุณพี่เบสนะครับขอบพระคุณพี่เบสนะฮะที่กดไลค์รัวๆให้น้องนะครับขอบพระคุณครับมาจ้ะมาจ้ะเฉลยดีกว่านี่คือธนบัตร60 บาทรัชกาลที่9ครับปีพ.ศ. 2530เป็นธนบัตรที่ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆว่าใครมีแบบนี้เอามาขายผมได้1ใบนะครับฟังให้ดีนะสภาพใหม่ผมรับซื้อใบละ 3,000 1ใบสภาพใหม่รับซื้อใบละ 3,000 ครับนี่พี่เขามีมากี่ใบ ชุดนี้พี่ก็มีมา3ใบแล้วพ่วงด้วยธนบัตร100 บาทแบบนี้ครับพ่วงด้วยธนบัตร100 บาทสมเด็จพระเทพเพื่อนๆพี่ๆดูนะเวลา2 ทุ่มไม่มีไลฟ์สดไลฟ์สดวันนี้ครับเพื่อนๆพี่ๆดูนะครับนี่ฮะมีหนังสือตัวอย่างโอ้ยนี่ FC ของผมเก่งเกือบทุกคนแล้วดูนะครับนี่คือธนบัตร100 บาทที่ระลึกสมเด็จพระเทพครับเพื่อนๆพี่ๆดูนะมันจะมีตัวเลขอยู่ที่ด้านหลังแบบนี้ ดูนะครับพลิกมาที่ด้านหลังนะถ้าเป็นแบบสมเด็จพระเทพนะครับจะมีตัวเลข4ตัวอยู่ที่ตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหมมีตัวเลข4ตัวพอพลิกกลับมาด้านหน้าครับพอพลิกกลับมาด้านหน้าจะมีหนังสือตัวหนังสือคำว่าตัวอย่างดูนะครับจะมีตัวหนังสือคำว่าตัวอย่างและดูที่ตัวเลขครับธนบัตรตัวอย่างทุกรุ่นดูที่ตัวเลขนะครับ0 0 0 0 0แบบนี้นี่คือธนบัตร100 บาทสมเด็จพระเทพครับแบบนี้มีราคาแบบนี้มีราคาครับ1ใบเนี่ยผมรับซื้อนะ 3,500 ถึง 4,000 บาทนี่ชุดนี้มีมา4ใบแล้วพี่เขาได้มีธนบัตร10 บาทแบบนี้มาครับ พี่เขาบอกว่าถ้าไม่ได้ดูคลิปคุณแบงค์พี่เก็บธนบัตรแบบนี้ไว้โดยที่ไม่รู้คุณค่ามันเหลืองหมดเลยเพื่อนๆพี่ๆดูนะนี่เกิดจากการเก็บรักษาที่ไม่ดีครับเกิดจากการเก็บรักษาที่ไม่ดีเพื่อนๆพี่ๆเห็นไหมเดี๋ยววางดีๆก่อนนะนี่ธนบัตรมันเหลืองหมดเลยธนบัตรมันเหลืองหมดเลยนะครับแบบนี้มีผลต่อราคาใครมีธนบัตร10 บาทแบบนี้ผมยินดีรับซื้อนะครับถ้าเป็นแบบธรรมดาสภาพขาวๆแหนบหนึ่ง 2,800 ถึงแหนบละ 3,000 บาท ถ้าเป็นสภาพขาวๆนะครับ ด้านหลังเป็นพระรูปทรงม้าแบบนี้นะเดี๋ยวเลื่อนให้ดู ด้านหลังเป็นพระรูปทรงม้าแบบนี้นะครับ ขาวๆเนี่ย 2,800 ถึง 3,000 บาท แต่ถ้าเป็นแบบตัวอย่างรุ่นนี้ ใครมีเอามาขายผมได้ใบละ 10,000 บาทครับ ใครมีเอามาขายได้ใบละ 10,000 บาท นี่คือธนบัตร 10 บาทรัชกาลที่ 9 พระรูปทรงม้าครับ เพื่อนๆพี่ๆดูนะ ธนบัตรรุ่นนี้ผลิตออกมาเป็นจำนวนเยอะมากๆ บางเว็บบางอันนี้จะบอกว่าไงอ่ะ คนทำคอนเทนต์บางคนนะครับ ที่ไม่มีจรรยาบรรณนะนำธนบัตรแบบนี้นะครับ ไปประกาศรับซื้อในราคาใบหนึ่งเป็นแสนเป็นล้านนะ ซึ่งเป็นการที่ จะบอกว่าไงอ่ะเป็นการหลอกลวงก็ไม่รู้เขาซื้อจริงหรือเปล่านะ ถ้าเกิดเขาซื้อจริงนะผมรวยเลยนะ เขาซื้อจริงผมรวยเลยนะครับ นี่คือธนบัตร 10 บาทพระรูปทรงม้าแบบนี้ ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาไม่ใช่รุ่นที่แพง 1 แหนบมีราคา 2,800 ถึงแหนบละ 3,000 บาทครับตอน1แหนบถ้าเป็นลูกลูกละ 30,000 นะ ถ้าเป็นลูกลูกละ 30,000 นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบพิเศษตีราคากันเป็นใบๆครับ ถ้าเป็นแบบพิเศษตีราคากันเป็นใบๆเพื่อนๆพี่ๆดูนะ ธนบัตรชุดนี้จากคนที่ไม่รู้ราคาแล้วสังเกตครับ แล้วดูคลิปผมแล้วนำไปพินิจพิเคราะห์แล้วรับเงินครับ บอกเพื่อนๆพี่ๆนะ แล้วรับเงินครับ ธนบัตรแค่ไม่กี่ใบรับเงินถึง 23,000 บาทครับ รับเงินถึง 23,000 บาทครับ ดูอีกหนึ่งรอบนะ ใครมีธนบัตรแบบนี้นะครับ แล้วมีคำว่าตัวอย่างทุกท่านดูนะครับ แล้วมีคำว่าตัวอย่างแบบนี้ ผมยินดีรับซื้อนะครับ ผมยินดีรับซื้อให้ราคายุติธรรมแน่นอน 60 บาท 1 ใบแบบนี้นะครับ ผมรับซื้อใบหนึ่งเนี่ยขั้นต่ำที่ 3,000 บาท ขั้นต่ำที่ 3,000 บาท แต่ต้องเป็นแบบธนบัตรตัวอย่างดูก่อน เลขของธนบัตรตัวอย่างอย่างที่ผมบอกทุกท่านครับ จะมีเลขแบบนี้คือ 0 0 0 0 0 แบบนี้ 0 0 0 0 แบบนี้ ใครมีแบงค์60 หรือว่าแบงค์อย่างแบงค์อะไรก็แล้วแต่แล้วมีเลขแบบนี้ครับ เลขศูนย์หมดทุกตัวแบบนี้ แล้วมีตัวหนังสือสีแดงๆแบบนี้ ผมยินดีรับซื้อครับ ผมยินดีรับซื้อในราคาที่พิเศษกว่าชาวบ้าน ในราคาที่พิเศษกว่าชาวบ้านนี่คือธนบัตร 60 บาทที่ออกมาเป็นจำนวนเยอะมากๆครับ มีพี่ฉลองถามว่าธนบัตร 20 บาทรอ10ตอง9 4ตัวมีราคาไหม เลขตองต้องตองทุกตัวครับพี่จ๋าเลขตองต้องตองทุกตัวไม่ใช่ตองแค่3ตัวครับ ตองต้องตองทั้งหมดเลยนี่คือนี่ดูนะ1 2 3 4 5 6 7ถ้าตองต้องตองแบบนี้เลย ตอง0หรือตอง1 7ตัว8ตัวแบบนี้ไปเลยถึงจะมีราคาครับ ถ้าเป็นตอง3ตัว4ตัวยังไม่มีราคาพี่จ๋า capture ครับ capture ครับใคร capture แล้วกด1ให้ผมหน่อยครับมานี่คือแบงค์60 บาทครับ capture ให้หน่อยจ้ะ capture แล้วกด1กดหัวใจรัวๆมาครับ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันยามเช้านะใครที่เข้ามาดูเข้ามารับชมนะครับก็ถ้าผิดพลาดประการใดนะยังไงก็ฝากติชมได้นะแต่อย่าด่ากันแรงนะบอกก่อนนะติชมได้นะครับแต่อย่าด่ากันแรงนะนี่พี่ชฎาพรบอกว่าอยากรู้ข้อมูลต้องดูให้จบถึงจะเข้าใจขอบพระคุณครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับมานี่ capture จ้ะ capture จ้ะต้องมีคำว่าตัวอย่างถึงจะมีราคาครับ capture ครับ capture ครับใคร capture แล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับมาแบบนี้มีจริงและขายได้จริงครับชุดนี้รับเงินถึง 23,000 บาทเป็นไงครับเพื่อนๆกับธนบัตรที่ผมนำมาให้เพื่อนๆดูในวันนี้คือเป็นธนบัตรที่ผมบอกนะครับว่าเป็นธนบัตรที่สามารถพบเจอได้ทั่วไปแต่ไม่ใช่ทุกใบจะขายได้นะครับเนื่องจากธนบัตรพวกนี้หายากพอสมควรแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะหาไม่ได้อะนี่มาที3ใบมาที3ใบแบบนี้ครับใครมีแบบนี้เอามาขายผมได้ธนบัตรเก่านะครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชามีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปมาประเมินราคาหากของของท่านที่ท่านส่งมาหาผมเนี่ยมีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของที่ท่านส่งมาหาผมยังไม่มีราคากราบขออภัยครับกราบขออภัยมาณที่นี้ครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวเพราะตอนนี้นะครับไลน์ที่ทุกท่านส่งมาหาผมเนี่ยมันเยอะมากๆมันตอบไม่ทันจริงๆครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาพี่ๆทั้ง700ท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับอย่าลืมนะเพื่อนๆธนบัตรพรุ่งนี้มีราคามากกว่าที่ทุกท่านคิดนะครับไปแล้วครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ